ตรงนี้เลขหกตรงนี้เลขสาม
สวัสดีค่ะพบกับช่องมณี channel นะคะที่วัดเรือล่มค่ะท่านผู้ชมคะ
เห็นเป็นหกสามนะคะท่านผู้ชม
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับป้าจันนะคะเพราะว่า
ลองมองตามมือป้าจันดูนะคะแอดมินก็ มองไม่เห็นนะคะ
ป้าจันก็เป็นผู้
อืม
<laughs> สายตาไม่ดีนะคะ
โชคดีงวดที่ผ่านมาด้วยนะคะท่านผู้ชม
นู้เคยชัดเจนนะหกสาม
วันนี้ป้าจันก็มาจุดธูปขอจากจอมปลวก
ป้าจันเห็นตัวไหนคะ
ตรงดำ
นะคะ
จุดดำดำ
ตรงนี้เนี่ยนี่ เลขหกอันนี้เลขสาม
อืมเห็นเป็นหกสามใช่ไหมป้าจัน
หกสาม
จ้ะ เขาเรียกพิธีอะไรคะป้าจันที่ป้าจันทำ
ให้ตายายออกพรรษา
อ๋อ
นี่มนต์ให้ออกพรรษา
อ๋อนิมนต์ให้ตายายออกพรรษานะคะท่านผู้ชม
ถ้าตรงนี้ก็ ถ้าตรงนี้ก็สี่ศูนย์
อ๋อ
นี่เลขสี่เลขศูนย์ตรงนี้หกสาม
ข้างบนเป็นสี่ศูนย์ข้างล่างหกสามใช่ไหมคะ
สี่ศูนย์หกสาม
อ๋อ เห็นสองจุดนะคะท่านผู้ชม
สองจุด
จ้ะ
เห็นสองที่
ถ่ายต่อ เห็นไหมสี่ศูนย์เนี่ยชัดเลยนะสี่ศูนย์เล็ก
แอดไม่เห็นกับเขาเลยป้าจัน อยู่ไกลกว่าเขา
ไม่มีไม้ชี้
อืม
อุ้ยเห็ดอะไรเนาะ น้องป้าจันเห็ดอะไรเนาะ
เห็ดเมา
เห็ดเมา
เยอะเลยค่ะนั่น
เห็ดเมา
อ๋อ
ในตรงไหนคะป้าจันเมื่อกี้สี่ศูนย์อยู่ตรงไหนคะ
นู่นอยู่ด้านบน
ช่องทุกอะไรมามันถูก
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอมองตามป้าจันนะคะ ว่าป้าจันเห็นจุดไหนนะคะ
ตรงนี้เลขสี่อันนี้เลขศูนย์นี่
อืม
สี่
เยอะอาจจะ
ใช่ใช่เห็นแล้วค่ะป้าจันเห็นแล้ว
ศูนย์
สั่นอีกแล้วป้าจัน
อะไรเนี่ย
สี่ศูนย์
สี่กับศูนย์เนาะ
สี่กับศูนย์
หก
หก
สาม
สาม
หกกับสาม
เยอะนะ
เบอร์หน่อยได้หรือยัง
เห็นเป็นสี่ศูนย์กับหกสามนะคะท่านผู้ชมจากจอมปลวกนะคะ
ซึ่งงวดที่ผ่านมาป้าจันก็เห็นเนาะตรงนี้ใช่ไหมคะป้าจัน
ตรงนี้แหละ ห้าเก้าตรงนี้ นี่เลขห้ายังอยู่อีก
นี่เลขเก้ายังอยู่เลยตัวใหญ่
อืม
ยังอยู่เลยเนี่ย
ใช่เนาะป้าจันใช่ค่ะแอดก็ได้ลงคลิปเหมือนกันค่ะ
ห้าเก้าตรงนี้ อืม
อุ้ยตัวใหญ่
ตรงนี้
ลืม
เนาะ
ห้าเก้าตรงนี้ยังยังไม่หายไปไหนยังดูเอง
วันนั้นถ่ายกับแอดมินหวาน
อ๋อ
ห้าเก้า
เนาะ
ๆจ้ะ
อืม
ถ่ายสองคนกับแอดมินหวาน
อ๋อ วัน อ๋อวันก่อนป้าได้เลขจากจอมปลวกใช่ไหมคะ
จอมปลวกต้นโพกับ
ห้าเก้านี่เลขเก้ายังอยู่เลยค่ะท่านผู้ชมนี่เลข
ตาจากสรก
อืม
เก้า
อุ้ยตัวใหญ่เนาะ
นี่เลขเก้าตัวใหญ่
เก้ายังอยู่น่ะ
อุ้ยใช่ใช่ใหญ่มากๆเลย
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะ
อืม
ห้าอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืมห้าอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวภายในเจ็ดวัน แปดวันมาเอาอีก
อ๋อ
ภายในกี่วันนะคะป้าจัน
เจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวัน
มาเอาอีก
ป้าจันมาขออีกใช่ไหมคะ
อ๋อ
เขาจะนู่น ขึ้นข้างบนก่อนเจ็ดวัน
อ๋อ เขาจะขึ้นข้างบนก่อน
อ๋อ
ไปคืนนี้แหละเขาไปประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอ๋อ
อืม
ถ้าเขาอยากมาเอาเลขมาเอาคืนนี้ก็ได้ตอนค่ำจนมืด
อ๋อตอนมืด
อ๋อ
อืม
ตอนดึก
จนดึก
จ้ะ
จ้ะ
ประมาณก็ได้ตีประมาณตีหนึ่งเขาจะไปแล้วเจ็ดวัน
อืมอืมค่ะ
จ้ะ
ไปหมด
ไป
คนเลย
ออกพรรษาก่อนเนาะ
เอาเขาเดินเล่นน่ะออกพรรษา
อ๋อ
เราไปเล่นเล่น
แล้วเขาไปไปเที่ยว
ออกพรรษาเสร็จก็
ไปเที่ยวไปเล่นเนาะ
เออ
จ้ะ
ไปที่ของเขาอยู่นู่นน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
มีแต่ทอง
มีแต่
อ๋อ
บ้านเขามีแต่ทองหมดเลย
ทอง อ๋อบ้านเขามีแต่ทองหมดเลยนะคะ
จ้ะ
อืม
ป้าจันว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม
เห็นเนี่ยเขาพาไป
อืม
งวดนี้ป้าจันถูกเยอะไหมคะป้าจัน
ได้ร้อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
เก้าเก้าสาม สอง
เก้าสามสอง
ในต้น
อ๋อ
ต้นพอก
ต้นโพ
อ๋อเมื่อกี้ป้าจันเห็นจากต้นพ่อเก้า
เห็นที่เอ็นเมนถวายเขาน่ะ
อ๋อ
ป้าเห็น
อ๋อ
เห็นตัวไหนคะป้าจัน
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสองอ๋อ
ทำเอาเก้าสามสองห้าสามสองอย่างนี้
อืมค่ะ
อ๋อ ทำไมเก้าสาม
ที่เรานั่งกินข้าวเมื่อกี้น่ะเห็น
บอกอ๋อ
อ๋อ
อืม
ป้าจันนั่งกินข้าว
ป้าจัน
ก็มองเห็น
มองเห็นเลย
จ้ะ
จากต้นพอกใช่ไหมคะ
ต้นพ่อ
อ๋อ
ไม่ห้าสามสองก็เก้าสามสองเนาะตรงต้นโพกนะคะ
ลักเก้ากับลักเก้าแน่นอนน่ะ
จ้ะ
ลักเก้าถ้า
อ๋อ
จ้ะ
ไม่เก้าก็ห้าแหละ
จ้ะ
เก้าสามสองห้าสามสอง
เก้าสามสองกับห้าสามสองนะคะเลข
ค่ะ
จ้ะ
จากต้นพ่อของป้าจันนะคะท่านผู้ชมส่วนจากจอมปลวกก็สี่ศูนย์กับสามหกนะคะ
สวัสดีค่ะป้าจัน
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้ะป้าจันโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมา
ได้ร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยหนึ่ง
จ้า
ได้เลขได้ตัวเลขจากที่ไหนครับป้าจัน
ได้จากที่นี่ด้วยจอมปลวกด้วย ศาลปู่ตาด้วย เจ้าแม่ที่อยู่ในต้นไม้ด้วย
เจ้าแม่ที่อยู่ในต้นไม้เนาะป้าจันเนาะ
จ้า
ที่แอดมินีเห็นเนาะป้าจัน เกิดอาการขนลุกนะคะท่านผู้ชมวันนั้นนะคะ ป้าจันก็มองเห็นเป็นห้าเก้า
เห็นห้าเก้ากับสามหก
ตอนแรกวันแรกนะคะป้าจัน
ตอนวันแรก
วันแรกที่เห็นพร้อมแอดนะคะ เห็นห้าเก้าเนาะ
ห้าเก้าสามหกกับสามห้า
อืมสามหกกับสามห้าห้าเก้าสามหกสามห้าเนาะป้าจัน
จ้า
ห้าเก้าป้าจันเห็นตรงไหนคะตรงหัวใช่ไหมคะตรงผม
ตรงผมเขาตรงนี้
เนาะ จ้ะ ป้าจันถูกกี่ที่นะคะ
สามสี่ที่
สามสี่ที่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ มีที่ไหนบ้างคะป้าจัน จอมปลวก
จอมปลวก ประมาณตรงนี้
เอากุมารตรงนี้เนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
จ้ะแล้วก็ ที่ศาลปู่ตานะคะท่านผู้ชม
ศาลปู่ตา
ตรงต้นไม้เนาะป้าจัน
ตรงต้นไม้
ตรงต้นไม้ที่เอสเห็นวันแรกเลยนะคะป้าจันเห็นห้าเก้านะคะท่านผู้ชม
วันที่สองก็เห็นห้าตัว
วันที่สองเห็นห้าตัวเนาะตอนตอนที่เอส
ห้าตัว
อ่าเกิดอาการสั่นเนาะแล้วก็เรียกป้าจันให้ไปช่วยขอขมาเนาะเนาะจ้ะเพราะว่า
ไปขอขมาลาโทษเขาจ้ะ
แอดก็ไปถ่ายวันนั้นก็ไม่ได้ขออนุญาตท่านนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ขออนุญาตจุดธูปนะคะ คือเห็นแล้วก็ไปถ่ายเลยนะคะท่านผู้ชมแอดก็เกิดอาการแบบ กลัวนะคะแล้วก็ สั่น แล้วก็ อ่า ขนลุก
ขนลุกยังไม่หาย
จ้ะขนลุกยังไม่หายเนาะป้าจันเนาะ
ขอขมาลาโทษเขาก็เลยเห็นเลขห้าตัว
จ้ะแอดก็เลยเอา ใบตอง มาให้ป้าจันเป็นคนเย็บให้เนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
จ้ะเย็บเป็นขันห้านะคะท่านผู้ชมกับเงินสิบสองบาทนะคะแล้วก็น้ำส้มน้ำแดงนะคะเอาไปขอขมาลาโทษท่านนะคะที่ต้นไม้ใกล้ๆกับศาลปู่ตาเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะ
จ้ะวันนั้นแอดก็เกิดอาการจริงๆนะคะท่านผู้ชมก็เลย มาให้ป้าจัน ไปช่วยทำพิธีให้นะคะท่านผู้ชมที่ ต้นไม้ตรง ใกล้ๆศาลปู่ตาเนาะ
จ้ะ
จ้ะป้าจันก็มองเห็นเป็นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะป้าจันเนาะ
จ้ะเห็นห้าตัว
เห็นห้าตัวเนาะป้าจัน
เห็นเก้าเก้าสามหนึ่งสอง
เนาะจ้าแอดยังจำได้ค่ะ
เห็นจริงๆเก้าเก้าสามบอกใครไม่มีใครเชื่อ
ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมท่านใด อาจจะได้ดูคลิปหรือเปล่าไม่ไม่ทราบนะคะท่านผู้ชมแต่แอดก็ลงไปแล้วนะคะวันนั้นนะคะ
จ้ะ
จ้ะแอดก็ลงไปแล้วค่ะใน YouTube นะคะวันนั้นค่ะป้าจันก็พูดเก้าเก้าสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองนะคะท่านผู้ชมเห็นห้าตัวคือ
วันก่อนเห็นห้าเก้า กับสามสามหก
จ้ะ
กับสามห้า
จ้ะวันแรกเนาะป้าจันเนาะ
วันแรกวันที่สองเห็นเก้าเก้าสามกับหนึ่งสอง
จ้ะ วันแรกนะคะท่านผู้ชมก็คือแอดไปเห็น เห็นก่อนเพื่อนเห็นคนเดียวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เกิดอาการกลัว ทีนี้ก็มาบอกมาเรียกป้าจันให้ไปดูป้าจันก็ไปดูก็เห็นห้าเก้านะคะท่านผู้ชมวันแรกเลยนะคะ ห้าเก้ากับสามหกกับห้าสาม
จ้ะ
ค่ะพอวันที่สองมาอาการกลัวของแอด แล้วก็อาการสั่นก็ยังไม่หายแล้วก็อาการ แบบขนลุกไม่หายนะคะท่านผู้ชมแอดก็ตอนเช้ามาแอดก็ให้ป้าจัน เย็บนะคะขันห้านะคะไปขอท่านอีกรอบหนึ่งเป็นวันที่สองเนาะป้าจัน
วันที่สอง
จ้ะเป็นวันที่สองนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็พอหลังจากที่ แอดกับป้าจันทำพิธีเสร็จเนาะป้าจัน
จ้ะ
ทีนี้ป้าจันก็มองเห็นบ่
มองเห็นเลขห้าตัว
เห็นป้าจันมองเห็นแล้วก็ลุกเลยเนาะป้าจัน
คนลุกลุกเลยมัน จะเข้าร่างเราอยู่ไม่ได้ต้องลุกก่อน
อืม โอ้ จ้ะ
บอกแต่เลขเก้าเก้าสามกับหนึ่งสอง
จ้ะ
ก็ลุกมาเลยมันจะเข้าร่างอยู่
จ้ะโอ้มันจะเข้ากับป้าจันเนาะ
จะเข้าจริงๆหรือคนลุกมาก่อนเลย ไม่อยู่แล้ว
อืม ค่ะเพราะว่าแอดก็เห็นอยู่ป้าจันบอกว่าเก้าเก้าสามกับหนึ่งสองแล้วก็ป้าจันก็ลุกหนีเลย
นี่เลย
จ้ะลุกหนีเลยเพราะว่าป้าจันบอกว่าจะเหมือนจะเข้า
จะเข้าร่าง
จะเข้าร่างป้าจันเนาะ
จ้ะ
ป้าจันก็เป็นคนที่สื่อสัมผัสได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็เลยถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นก็ก็จะเข้าเนาะป้าจันเนาะเขาเรียกอย่างนั้นเนาะ
จะเข้าจริงๆมันตรงนี้เลยยืด
จ้ะ ขนลุกเลยมากเนาะพี่จันป้าจันค่ะ
ลุกเลย เข้ามา ตรงครึ่งแล้วจะลุกมาก่อนถ้าไม่ลุก จะมาเต็มตัว
จ้ะ
ต้องลุกมาก่อน
จ้ะ
ไม่ให้เข้า
จ้ะไม่ให้เข้าเนาะป้าจันถ้าเข้าแล้วออกยากใช่ไหมคะป้าจัน
จ้ะ ออกยาก
ออกยากอาจจะเป็นอันตรายก็ได้เนาะ
มัน ไม่เป็นอันตรายหรอก
อ๋อไม่เป็นอันตราย
แต่อายเขา
อ๋ออายเขา
อายชาวบ้าน
อืมเพราะว่าถ้าเข้ามา
อะไร นิดๆหน่อยๆจะเข้าร่างอย่างนี้น่ะ
อ๋อค่ะ
จะบอกตรงๆจะอายเขา
จะอายเขาเนาะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะป้าจัน
อืม ไม่รู้เรื่อง
จ้ะมันก็ไปเองของ ของมันเองเนาะป้าจัน จ้ะ อ่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ป้าจันจะไปขออีกไหมคะหรือว่ายังไงคะรอวันไหนอีกคะป้าจัน
แล้ววันพระก่อนจะมา พี่มนต์เขาให้ออกพรรษาก่อน
อ๋อนิมนต์ให้ออกพรรษาก่อนเนาะ
จ้ะ
แล้วก่อนที่หวยจะออกอีกรอบหนึ่งวันที่สิบหก ตุลาคม มีวันพระอีกไหมป้าจันมีเนาะ
นี่
จ้ะมีค่ะป้า
ต้องมี
จ้ะมีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มาวันพระอีก
อืมมาวันพระค่อยเอาใกล้ๆวันจะออกเนาะป้าจัน
จ้ะ
ค่ะแต่วันนี้ป้าอ่าแอดก็ อ่าถามได้ถามพูดคุยกับป้าจันนะคะ งวดนี้ป้าจันก็โชคดี
จ้ะ
จ้ะได้ร้อยหนึ่ง
ให้ร้อยหนึ่ง
ได้กี่งวดแล้วคะป้าจัน
มาตลอดเลยติดหมดหมดมาตลอด
มาตลอดมาตลอดเลยเนาะ
หมดละเจ็ดสิบหมดละห้าสิบหมดละร้อย
อืมป้าจันก็ถูกตลอดนะคะท่านผู้ชม
ตลอด
จ้ะงวดนี้ได้เยอะหน่อยเนาะป้าจัน
หมดนี้ได้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะ
ลืมมาเก้าเก้าสาม
ลืมเก้าก็ใช่ค่ะ
เมื่อวานลืม ลืมจริงๆ
เนาะ
ถ้าไม่ลืมได้ร้อยหนึ่ง
จ้ะลืมไอ้ที่ป้าจันเห็นห้าตัวเนาะ
เห็นหาทั่วเลยลืม
วันวันที่สองตอนที่ไปจุดธูปขอขมาเนาะป้าจัน
ลืมจริงๆนะ
ลืมแอดก็ลืมค่ะป้าจัน
หนูรู้ว่าแต่แอดถูก
ก็ถูกถูกอยู่ค่ะถูกถูกห้าเก้า จ้ะแต่แต่เก้าเก้าสามนี่คือ ย้อนดูคลิปเก่า ก็เลยได้ยินเสียงป้าจันพูดเอ๊ะมันก็เข้าเหมือนกัน คลิปที่ผ่านมาก็เข้าเหมือนกันคลิปอ่าต้นไม้เป็นรูปหน้าคนนะคะท่านป้าป้าจัน ค่ะ ก็เลย ก็เลยเอามาลงให้ อ่าท่านผู้ชมได้ชมในเฟซอยู่ ค่ะ
ตะกี้มาจากบ้านมองมองดูเขาเขายิ้มใส่นะ
เอาเขายิ้มใส่ป้าจันใช่ไหมคะ
เขายิ้ม
อืม
เขาเขาให้อีกแหละ
เอาเขาให้อีกเนาะป้าจันเนาะ
ให้
เขาไม่เขาไม่ขี้เหนียวเนาะป้าจันเนาะ
เขาที่เดียวหรอก
จ้า
แต่เขาโกรธช่วง ไปส่องดูเขา ไปโกรธ
อืมช่วง
ตรงนั้นอ่ะเขาเขาบอกว่าเขาว่าโกรธโกรธมากเลยเขาพูดภาษาเขมรนะ
อืม อ๋อ
อืม
ป้าจันก็สื่อได้เนาะป้าจัน
ได้
จ้าป้าจันสื่อกับเขาได้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็ ไม่เชื่อก็ ไม่ลบหลู่แอดไม่ลบหลู่นะคะป้าจันก็เป็นคนที่สื่อได้แล้วก็
แต่
ถ้า
แต่ลูกก็มาน่ะ
ถ้าเห็นแล้วก็
เขาเขาจะไปคืนนี้แหละ